เขาบอกว่าการที่เราเติมเกมนะครับเราจะโดนเมียกระทืบแต่ว่า ตัวละครจะอยู่กับเราตลอดไปและเราก็เจ็บตัวครั้งเดียวคามูฟัลลี่ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและตอนนี้อยู่กับเรื่องของเกม
ワンピース、バウンティーラッシュ。
อือหือ อ๋ออ๋อ อ๋อ yeah ชิคกี้ดาวมันปี อ่ะฮะอ่ะฮะชิสวิป อ่ะฮะ เด็กนิเทศบอย
Yeah อ่ะฮะอ่ะฮะชิสวิป เด็กนิเทศเว้ย
คนละเจ้าเดียวกัน <laughs> อยู่ดีไปคิดสวิปได้ยังไงกูยังไม่เข้าใจตัวเองตอนนี้นะครับผมนะแล้วต้องพูดก่อนว่าเราคัมปัสเกเต้มากับเกม One Piece Rush คือก่อนจะเริ่มไปผมต้องขออนุญาตกราบขอโทษจากใจจริงที่ไม่ได้ลงคลิป มากกว่า ยี่สิบ วัน อ่ะผมจะขออนุญาตถือวิสาสะพูดในคลิปกาชาแบล็กมาเรียเลยคือตอนนี้ทางแบล็กมาเรียนะครับผมนะจะเหลือเพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้นนะครับผมนะเป็นกาชาสเต็ปแบล็กมาเรียหนึ่งในหกร่องนภาที่มากับกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรแบล็กมาเรียสายโล่สีเขียวตัวใหญ่แล้วนมใหญ่ด้วยไม่ใช่แค่ตัวใหญ่อย่างเดียวนะฮะก่อนหน้านี้ที่ผมหายไปนะครับไม่ได้อัดคลิปก็เพราะว่ามีเรื่องของหนึ่งนะครับผมนะที่ผม เดินทางไปที่จีนนะครับผมนะอ่ะพูดใช้คำว่าไปเที่ยวน่าจะได้พอกลับมาก็รีบเคลียร์งานดองครับผมนะของตัวเองนะเป็นงานส่วนตัวของผมเองนะแล้วก็เรื่องของการเลี้ยงลูกด้วยจังหวะผมเคลียร์งานของผมไปผมก็เลี้ยงลูกไปด้วยนะครับผมนะซึ่งตอนนี้นะครับผมก็คือมีคุณอุ๋มดุดบุญหรือว่าอาม่าเนี่ยคือคุณแม่ผมเองนะครับที่จะคอยแบบช่วยเนาะช่วยเลี้ยงเลจูอยู่ตลอดเวลานะครับผมก็คือจะมีบางวันก็ผมเลี้ยงบ้างอ่าผมกับน้องปลาช่วยกันเลี้ยงหรือบางวันก็เป็นแม่ช่วยเลี้ยงอะไรแบบนี้นะครับผมก็จะสลับกันไปนะนี้นะเออแต่ว่าครั้งนี้กลับมาแล้วนะครับผมนะก็คือหลายๆคนที่มาคอมเมนต์บอกก็คือเป็นเรื่องของคลิปไก่ตันนะครับอ่ะเรื่องของคลิปฟาร์ม Blox Fruits นะครับผมที่มีคนขอเข้ามาเยอะมากเลยนะครับผมแล้วก็เป็นเรื่องของคลิปแจกรหัสวันพีชเออคลิปแจกไก่ตันแจกรหัสวันพีชเล่นวันพีชรัตอันนี้ขอเยอะที่สุดก็คือเป็นการเล่นวันพีชรัตคือผมเนี่ยพูดตรงๆว่าผมเนี่ยไม่ได้จับเลยนะเกมวันพีชไม่ได้เข้าเล่นเลยเพราะว่าเร่งทำงานของตัวเองให้เสร็จซึ่งตอนนี้งานก็ยังไม่เสร็จนะครับแต่ว่ามันเป็นเวลาประมาณเกือบห้าทุ่มนะอ่ะให้ดูเวลาเออเนี่ยคือสี่ทุ่มห้าสิบสามนาทีนะครับผมอ่ะของวันที่ ยี่สิบหกพฤศจิกายนนะครับผมผมว่าน่าจะได้ลงคลิปก็คือลงอาจจะลงวันที่ยี่สิบเจ็ดเลยถ้าตัดทันนะครับผมแล้วก็น้องตัดต่อของผมนะครับก็คือมีเรื่องของติดเรียนด้วยนะครับผมก็เลยการตัดต่อเนี่ยอาจจะช้านิดนึงนะครับผมนะแล้วก็ผิดที่ผมไม่มีเวลาทำคลิปด้วยอันนี้คือสิ่งที่ผิดก็คือผมเองนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวรอบนี้ผมก็จะรีบเร่งทำคลิปนะแล้วก็ตัดเองด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวหาคนตัดต่อเพิ่มด้วยนะครับอันนี้พี่กำลังวางแผนอยู่แต่เรื่องของเงินค่าจ้างเนี่ยผมพูดตรงว่าถ้าหาคนตัดต่อเนี่ยคือคนการตัดต่อหนึ่งคลิปเนี่ยมันก็หลักพันเลยนะหนึ่งคลิปซึ่งมันค่อนข้างที่จะสูงมากแต่ก็ต้องยอมนะยอมเสียเพื่อที่จะผลิตคอนเทนต์ให้กับน้องๆพี่ๆที่อยู่ในช่อง Paedudnam เนี่ยดูกันนะครับวันนี้โอเค ขั้นแรกนะครับก่อนที่จะไปเริ่มกันเลยครับผมมาอยู่ที่นี่เลยครับผมนะ ซอมบี้ขีดลัช ดอท เน็ต ครับผมนะกับเรื่องของร้านสุ่มรหัสเกมโนเกีย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้พูดได้เลยว่าเขาจะมีเรื่องของแจกรหัสทุกวันนะเออทั้งระบบ iOS Android นะครับผมนะนี่ก็ใครอยากจะได้รับรหัสก็ไปตรงนี้เลยนะครับคำว่าแจกรหัสก็แฟนเพจเขาก็อยู่ตรงนี้นะครับก็คือเติมเงินได้ผ่านสองช่องทางเหมือนเดิมคืออั่งเปากับธนาคารเช็คลิฟนะครับมีอยู่สี่เกมด้วยกัน Bounty Rush นะเออ Treasure Cruise แล้วก็ Bit Web Soul แล้วก็ Ball Legend นะครับผมนะก็ดูดีๆว่าอันไหนเป็น Android อันไหนเป็น iOS นะครับผมนะง่ายๆเลยก็คือวันนี้ที่ผมจะมาสุ่มก็คือเป็นของ Android เพราะว่าผมเล่นผ่านคอมพิวเตอร์ในพอออกไหมคืออยู่ที่สามร้อยบาทเมื่อก่อนสามร้อยบาทเนี่ยมันจะได้แค่ สองพัน เพชรแต่ตอนนี้ถ้าหากว่าเราสุ่มเนี่ยจะมีขั้นต่ำเป็นเรื่องของ สามพัน เพชรนะครับผมนะถึง ห้าพัน เลยนะฮะมาทำการสุ่มเลยทั้งหมดทุกรหัสนะใช้คำว่าทุกรหัสที่ผมสุ่มมาผมจะแจกหมดเลยนะครับผมซึ่งผมมีอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย point แต่ว่าผมจะสุ่มแค่สามรหัสพอเดี๋ยวคลิปจะยืดนะครับผมนะโอเคเราก็ทำการกดซื้อเลยสามรหัสเก้าร้อยบาทนะครับผมนะโอเคซึ่งรหัสมันไม่เพียงพออยู่แล้วเนาะมันไม่เพียงพอต่อผู้บริโภคอยู่แล้วถ้าหากว่าพูดกันถึงความเป็นจริงนะครับเพราะว่าคือคนต้องการค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับผมโอเคผมก็ทำการก๊อปรหัสแล้วก็วางก่อนเลยนะครับผมนะโอเคมา ก่อนที่จะไปเอารหัสกันดูรหัสกันเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดกาชาก่อนนะครับแล้วก็เรื่องรหัสผมจะแจกท้ายคลิปนะครับ ซึ่งใครที่กดไลค์หรือกดกระดิ่งไว้เนี่ยจะเห็นคลิปก่อนตอนที่วิดีโอมัน premiere ก็จะมีสิทธิ์ได้รหัส ก่อนเลยนะครับผมนะเออถ้าหากว่าพร้อมแล้วไปที่กาชาครับผมนะแบ็กมาเรียคือครั้งที่แล้วที่ผมได้ทำการสุ่มเป็นเรื่องของ คาราสึกับเบโลเปตตี้เนี่ยคือสุ่มเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าอีกรหัสหนึ่งนะแล้วก็น้องทั้งสองตัวนี้ก็เหมือนจะยังไม่เวลร้อยด้วยนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปทำให้เวลร้อยนะครับผมนะเออจะไปเล่นอีเวนต์ไปทำให้เวลร้อยตอนนี้คือรหัสทุกรหัสผมเนี่ยไม่ได้เล่นอีเวนต์เลย นะครับผมนะคือไม่ได้ทำอะไรเลยทำงานอย่างเดียวเลยนะครับชีวิตซึ่งแบล็กมาเรียเหมือนเดิม step หนึ่ง step สองเนี่ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ step สาม step สี่มีโอกาสได้เป็นแบล็กมาเรียอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ส่วน step ที่ห้าคือได้แน่นอนการันตีหนึ่งตัวแต่ถ้าหากว่าได้สองตัวคือดวงดีมากนะครับผมนะโอเคแบล็กมาเรียสังเกตได้ว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับผมนะอันนี้ก็คือเป็น step ที่หนึ่ง step ที่สองก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วน step ที่สาม สี่เนี่ยรู้ๆกันอยู่ว่าเป็นเรื่องของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมนะอ่าส่วน step ท้ายก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ได้หนึ่งตัวแน่นอนนะครับผมนะกับโล่สีเขียวถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ round one step one เกลือก่อนเลยมาถึงครับผมนะเออดับแรกก็คือเกลือนะอ่าแล้วก็ดับต่อไปไม่เป็นไร ดับแรกไม่เป็นไรดับต่อไปไฟไม่ทบงเฮียเล่นเฮียอะไรของกูนะครับหุ้ยสมบัติทองนะแต่ลูฟี่มาโดดครับผมแต่เป็นธงสีแดงแล้วเป็น ยี่สิบเจ็ด จี อาร์ อย่างนี้ครับผมมีโอกาสได้ไหมค่อนข้างยากถ้าเป็นภูทองมีโอกาสได้ถ้าเป็นภูทองอย่างที่ผมบอกว่ามีโอกาสได้พร้อมไปป๊อกเข้าไปหนึ่งทีโอ้โหหมอยเปียกคาริบูมาแปดสิบคามิบลูตัสแต่ว่าไอ้พวก เอ่อกาชามนุษย์เงือกเนี่ยนะครับผมนะมันจะมีรหัสหนึ่งที่เป็นรหัสแบบเซตมนุษย์เงือกผมเลยนะ ซึ่งผมมีหมอยเปียกคาริบูเวลร้อยแล้วนะครับผมนะเออแล้วก็ทำแบบจมเจ็ดสิบเลยอะคือผมเป็นโรคบ้าไงชอบจมเจ็ดสิบแต่ความจริงพวกสายวิ่งสายป้องกันมันไม่จำเป็นต้องใช้จมถึงเจ็ดสิบนะเออมันก็มีเอ่อน้องๆสอนมาค่อนข้างเยอะอย่างเช่นน้องปอหัดเป็นไก่อย่างเนี้ยคือเขาจัด tier list ค่อนข้างที่จะโหดมากครับผมนะเออซึ่งมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของน้องเขาแต่ว่าที่น้องเขาจัดมาเนี่ยพูดตรงๆว่าคือปอมเล่นเก่งเออไอปอมมันเก่งมากนะถ้าพูดกันตรงๆนะและไอปอมมันก็เอ่อจัด tier list ออกมาดีให้คำแนะนำดีเออไปดูได้ช่องหัดเป็นไก่อันนี้ดีจริงผมอยากบอกนะครับผมนะเออถ้าพร้อมแล้วกดข้ามไป skip ปั๊บตะ มาแล้วแบงมาเรียไอสัตว์อย่าบอกว่าใช่ บัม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 เฮ้ยน้อง fucking ยักษ์บิ๊กเกสของจริงกับแบล็กมาเรียกลุ่มโจรสลัดร้อยศูนย์หกร่องนภามาเรียแบ็กเกสนี่โอ้โหดูเขาแบบ สังเกตว่าตรงมือเขาเห็นไหม จะใส่เรื่องของสนับด้วยที่ก็ต่อยครับ หวานบาปุ๊บอันนั้นมันนักบวกโอรุสคนละเจ้านะฮะนักบวกนักบวกคือเฮีย เออก็คือมันสู้กับเจ้าโรบินโอเนชิมะไปนะแบบ ตบปากปากผูโคตรมันนะครับผมนะแบบเหมือนดูสาวตบกันตอนนั้นอ่ะเดือดจัดเลยครับผมนะขออีกหนึ่งตัวได้ไหมโอ้โหมาตัวเดียว แต่ step สามมาหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับผมนะ step สี่ขยี้ลูติชกับผมท่าก็พร้อมแล้วขอสมบัติทองหน่อย ธงทองมาหนึ่งวัยรุ่น ซึมโอ้โหสามสอง จี อาร์ หรือเปล่า เฮ้ยมาอีกหนึ่งตัวไอ้เหี้ยกูมาแปดสิบในหนึ่งลาวไหวสัตว์เป็นไม่ได้ว่ะคือภูทองยังไงกูได้แน่นอนนั่นไงอีกหนึ่งตัวถ้าเป็นสองจะดีมากเปาะเข้ามาเฮ้ยสายวิ่งใครวะ เฮ้ยใครอ่ะ อุ้ยโรบินคริสต์มาส กูว่ากูบ้าแล้วครับผมนะเออ นะไปโอ้โหเจ็ดสิบมาครับผมนะ step ห้าถ้าได้สองตัวถือว่าดวงดีมากนะครับผมในราวหนึ่งนี้นะ ป๊อกเข้ามาสิบกรีห้าป๊อกโอ้โหอีโชแปดสิบกับแบ็คมาเรียแปดสิบแปดสิบคู่เลยครับผมนะเออดี สวยคือเท่ากับ step สองเฮ้ยในราวสองนะครับเท่ากับว่าในราวสองเนี่ยคือเราต้องได้แบ็คมาเรียถึงสี่ตัว แต่ถ้าได้สองตัวผมก็จะยัดเศษสี่ร้อยเศษเพื่อให้เวลร้อยเลย เออคือในห้า step เนี่ยขอหน่อยเถอะ นะมาสักหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์จะบอกว่ามา step หนึ่ง step สองเนี่ยถ้ามาถือว่าคุณดวงดีมากนะในในกาชา step นะครับผมคือดวงดีจัดนะครับผมใช้คำนี้ได้เลย และ step สองมา step หนึ่งเกลือไป โอ้โห อันนี้เกลือคือเกลือเลยถ้ามาโดดอย่างนี้คือเกลือฟองเฟิงไม่มีเงียบๆลูฟี่มาแบบโดดเดี่ยวเดียวดายในชายดงชักว่าวเล่นลมไปตามกระแสและ step สามมาเปาะโอ้โหลูฟี่มาหนึ่งแต่สมบัติทอง แล้วเป็นธงสีทองแต่สามสอง จี อาร์ หรือเปล่า เฮ้ยสิบสี่ จี อาร์ คือโอกาสได้ก็มีแต่น้อยมากนะครับแต่เป็นภูทองไงเปาะเข้ามาโอ้โหซาสกิกูร้อยอย่างวะน่ะ โอ้โหซาสกิกูแปดห้าด้วยเฮียเอาว่ะ คือต้องทำร้อยนะ step สี่อย่างน้อยขอหนึ่งแล้วกัน ขอท่าหนึ่งตัวแล้วกัน โอ้โหยากว่ะ น่าจะไม่ออกนะครับผู้ชม มันยากแล้วครับผมป๊อกเข้ามาเรียบร้อยไลโซมากับมีฮอกตายเยี่ยวครับผมนะ กูท้อใจเลยครับผมไปรุ่นชีวิตกอง มาไม่เป็นไร step ท้ายคือขอสองตัวแล้วกันคือได้ตัวนึงผมก็ไม่ได้แบบไม่ได้ถือสาเลยก็ หาเศษอีกนะครับหาเศษอีกร้อยเองอ่ะหรือสองร้อยหาเอสองร้อยยัดเข้าไปโป่งมาหนึ่งตัวป่าวะโอ้ตัวหนึ่งจริงแปดห้าครับแบ็คพาเรียแปดห้าสรุปก็หาเศษนะครับให้มันครบหกร้อยเพื่อที่จะยัดให้มันเรียบร้อยได้คือผมอยากให้มันร้อยเลยนะถ้าจะทำอะไรก็ให้มันร้อยไปเลยครับผมแต่ถ้าหากว่าเราจัดอันเนี้ย แล้วได้อีกหนึ่งตัวล่ะคุณคิดว่าไง แล้วก็ผมนะโอเคถ้าพร้อมแล้วไปครับผมนะ ซิกรีฮังปะมาครับผม และถ้าหากก็พร้อมแล้วรับหกสิบแต้มมันเต็มนะครับ เออ เขาบอกว่าการที่เราเติมเกมนะครับเราจะโดนเมียกระทืบแต่ว่า ตัวละครจะอยู่กับเราตลอดไปและเราก็เจ็บตัวครั้งเดียว ที่รัก เนื้อหาจะรุนแรงบอกให้แค่นี้แหละ
ก็ทุกคลิปอะรุนแรงทุกคลิปอะที่มึงเติมเกมอะ
แล้วคนเขาก็จะเออไม่ชอบความรุนแรงเด็กๆดูเยอะหนูก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กน้อยเข้าใจไหม
อืมอืม
เข้าใจไหม เออรู้รู้ให้ให้เล่นอะไรให้รู้บ้างเข้าใจไหม
งั้นค่าแรงที่เติมเกมเอาเรจูไปขายน่ะเรซินอะ
ขอโทษครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคืนให้นะครับเติมเกมนะครับขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวหาทำงานหาเงินคืนให้นะครับขอโทษด้วยครับ แล้วถ้าพร้อมแล้วครับผมนะมาการ์ดทองถ้าไม่ได้แบ็กมาเรียคือส้นตีนเลยนะคือเติมเสียตังค์ฟรีนะตรงๆนะแต่ว่ามีน้องที่แนะนำบอกว่าไม่ต้องเติมก็ได้เนาะเออจริงๆมันไม่ต้องเติมก็ได้เพราะมันเสียตังค์นะครับผมนะเออเอาจริงแต่ว่ามันก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะ ถามว่ากูชอบมันกูก็ไม่ชอบแบบแต่กูแค่อยากได้นะครับผมนะมันเปลืองตังค์จริงอันนี้ต้องยอมรับนะครับผมนะแบบกูแจกรหัสเนี่ยนะผมเก้าร้อยบาทนี่ก็เปลืองนะถ้าพูดตรงๆแต่อยากให้นะครับผมนะพูดตรงๆ เปาะเข้ามาเรียบร้อยหมัดมาบาแมนครับ จั่วเข้ามาโอ้โหฮานุกิจิไปเลยวิฮานุกิจิกับเลจูเจ็ดสิบวิเลจูอีกหนึ่งได้เล่นเนี่ยมาวิไม่กี่เปอร์เซ็นต์วะ โอกาสมันกี่เปอร์เซ็นต์อย่าบอกว่าเปอร์เซ็นต์เดียวนะบันไลไส้เลยนะหูยี่สิบเปอร์เซ็นต์วะ อย่างน้อยขอตัวหนึ่งก็ได้เว้ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เว้ย มาสมบัติทองนะปุ๊บโอ้โหดำธงทองยังพอได้ขอลุ้นธงทองหน่อย สามสองเกียร์ไหม สิบโอ้โหสิบสี่ จี อาร์ พ่อมึงตายครับผมนะโอเคเรียบร้อยราชาดิสเบลโลมาเฉย เชี่ยที่รัก เงินร้อยสี่สิบเก้าอ่ะสามร้อยบาทอ่ะเสียฟรีเลยวะขอโทษวะที่รัก จากใจจริงเลย
ต้องขอโทษไม่ใช่ความเชื่อ เห็นหน้า
สมน้ำหน้ากูอย่างนั้นเหรอมา อีกหนึ่งแล้วพอละ อันนี้อีกหนึ่งแล้วพี่พอจริงพี่พูดเลยสมมติว่าไม่ได้คือพี่พักนะครับผมอ้าวค้างแบบนี้เรียบร้อยบอดเฮ้ยพอละคือมันค้างว่ะครับผู้ชมเห็นปะแบบนี้ก็ไม่ดีแล้วผมว่าอีกสักทีไป อุ้ยที่รักช่วยหน่อยวะต้องใช้ดวงหนูหรอก
ตัวเราหาย
หูสิบสี่จ้าจบละสุดท้ายแล้วพอละอะถ้าหนูกดครั้งหนึ่งแล้วไม่แตกพี่เลิกเลยพี่พักเลย พูดตรง มา
คนก็จะอาบน้ำนอนที่ยังลำบากอยู่
จะบ่นทำไมวะเออ โทษครับบ่นได้เลยนะครับเต็มที่ครับ
คนนี้เหรอ
เออ โหไม่ได้ที่รักอุ้ยสมบัติทองว่ะหงทองป่ะที่รัก โหดำข้ามเลยที่รัก
ดำ
โหที่รักพอละอีกทีนึงให้พี่พอจริงอะ ให้อีกทีนึงไม่ได้คือดวงแบบดวงหนูกับพี่คือ ขี้หมาอะใช้คำนี้แล้วกันเบาๆแล้วกันนะใช้คำว่าขี้หมาแล้วกันอุ้ยสมบัติทองเปล่าเออธงทองมา โอ้โหอลิสโลโก แปดสิบห้าป่ะวะ ใช่วะเชี่ยเฉยเลยวะ โอ้ยยักษ์พอแล้วมั้งพี่ว่าข้ามไปข้ามไป ไอไอทีได้อีกสุดท้ายอันนี้สุดท้ายจริงสุดท้ายจริงแค่ไม่ได้คือพักเลยเพราะมันสามพันเพชรแล้วมัน limit แล้วทีละ โอ้โห เฮีย หนักกว่าที่รักอ่ะสุดท้ายสุดท้ายแล้วพอละอันนี้พอจริงพอจริง ถ้าไม่ได้คือพักเลยแป๊กมาดีหัวคอยแหละ หัวคอยที่รักท้อง ไปข้ามไปที่รัก อ่ะสุดท้ายสุดท้ายแล้วพอละ
ไปไอเวนใช้กูชัด
สุดท้ายแล้วพักถ้าไม่ได้คือพักจริง พอพอพอที่รักพอละแค่นี้แหละพอละมันเกลือ พอละที่รักสองพันเก้าร้อยเพชรละเก็บไว้สุ่มอย่างอื่นเถอะไอ้เหี้ยรหัสหลักกูด้วย อุตส่าห์ทำเกียร์ห้าบูสองไว้ ที่รักรหัสหลักกู โอ้โหไอ้เหี้ยเอาว่ะมีสิทธิ์ว่ะที่รัก มา มาเปล่า ว้าว
ๆพี่
ว้าวชื่นใจว่ะ อ่ะอ่ะ มาถึงอ่าอ่าเต้นไงที่รักเต้นเฉย กังฟูอยู่ในทุกท่วงท่า
เอาเรจูไปขายดีกว่า
ขอโทษครับ ก็คือเท่ากับว่าแบ็กมาเรียของเรานะประสบความสำเร็จตรงที่ได้เลเวลหนึ่งร้อยเลยเนาะแต่ซาสกิกูยังไม่ร้อยเลย หรือกูมีรหัสซาสกิที่เป็นไม่ร้อยวะ เอออันนี้อันนี้สองร้อยอยู่โอเค
มึงมีกี่รหัสเนี่ย
รหัสพี่มีประมาณสิบกว่ารหัสมั้งเดี๋ยวผมแจกให้หมดเลยถ้าผมทำคลิปเสร็จแล้ว นะครับผมผมมีประมาณสิบยี่สิบรหัสมั้งลืมแล้วนะครับ เยอะ รหัสกูเยอะนะครับผมพูดเลยเพราะว่าทำรหัสดองไว้ก็จะเอาแค่รีวิวตัวละครนะไม่ได้เอาบูสามบูสามทำไม่ไหวไง มันใช้ทุนเยอะเกินนะครับผมนะเออ หุยแต้มไม่ดูการอะไรอ่ะหุยแต้มอะไรอ่ะ แต้มสแฮมตอกอคือผมไม่ทันกิจกรรมเลยนะไอเหรียญพวกนี้ผมก็ไม่ทันเลยนะเนี่ย ผมแม่งไม่ทันจริงอยากบอกนะครับผมแต่สิ่งสำคัญเลยต้อง ขอขอบคุณมากๆจากใจจริงที่ยังไม่จบตรงนี้นะครับผมนะเพราะว่ากูต้องไปแจกรหัสต่อนะครับผมก็คือได้เบลร้อยมาก็ถือว่าโอเคอ่ะรหัสแรกมา ที่ผมทำการส่งไปนะครับผมนะโอเค ก็มีโอกาสได้แบบ สามพัน เพชรจนถึง ห้าพัน เพชรนะครับผมนะโอเค รหัสที่หนึ่งที่เราได้มาได้ทั้งหมดกี่เพชรด้วยกัน ปีโอ้ย สี่พันห้าร้อย โอเคตึงอยู่เฮ้ยทำไมมันสาม สามพันเพชรมัน สี่พันห้าร้อย เลยวะ ไอ้ยุ้ยเศษสี่ร้อยอีบ้าเอ้ย หูแม่งสอนเล่นใหม่หมดเลยอะ คือรหัสแม่งใหม่จัดไงมันดองดองเนียนจัดไง อ่ะดูดิเศษสี่ร้อยอุ้ยเศษได้เล่นนะเนี่ยพูดตรงนะครับ ไอ้เชี่ยเหวอเลยวัยรุ่น ในนี้ไม่น่ามีแล้วโอ้โหได้เล่นเลยอ่ะเอาเล่นโอ้โหจะกดฟรีได้อีกโอกาชามีห้าใบอีกโอ้โห เกินไปเนี่ยถ้ากดเศษได้เศษมาเป็นห้าร้อยเลยอ่ะเนี่ยเศษห้าร้อยเก้าสิบ โอ้โห เชียร์ใครได้ยินดีด้วยเด้อเนี่ยนะครับผมนะ ใครได้คอมเมนต์บอกหน่อยนะ Android นะ iOS อย่าอย่าเข้านะครับผมนะโอเค โอเคครับไปจ้ะ รหัสแรกไป และรหัสที่สองของเราได้ทั้งหมด Yes กันหัวครับผมนะห้าพันเพชรถือว่าตึงอยู่นะแล้วเพชรทะลุไหมครับผมเช็คก่อนโอ้โหเชี่ยสามร้อยบาทถือว่าตึงอยู่นะ เพชรทะลุไหม เฮ้ยมันทะลุไม่เยอะนะเพชรอะดูทรงละอุ้ยเออเริ่มเริ่มเยอะเริ่มเยอะอุ้ยนี่โอ้โห แม่งเริ่มเยอะไอสัตว์อุ้ยมีตัวละครให้ซับรับเศษด้วยรับรับไปก่อนตูมเข้ามา เวลร้อยกระจายนั่นไงลูฟี่กูโอ้โหไอสัตว์รหัสนี้ใครได้นะมึงเอ้ย บ้านติชกระหัวเลยอะยิ่งกว่าบ้านตาฉิกนะครับผมนะโอ้โหอยู่สักแปดสิบ ได้เล่นเลยนะเนี่ยได้เล่นเลยเอาตรงนะครับผมนะ แล้วก็อุ้ยเศษสี่ร้อยห้าพันนะครับผมนะตัวละครมีไคโดขี้เปียกนะครับผมนะอ่าตัวที่เล่นได้มีไหมมีแจ็คก็ไม่เท่าไหร่ นะครับผมนะเออเดนจิโร่ไม่เท่าไหร่นะครับวันนี้กับป่าไม่เท่าไหร่อูสเน็กแมนได้ครับผมนะว้าย ไอ้เหี้ย พ่อมึงตาย โซโล โซโลแตกครับผมมีโซโลวาโนะหนึ่งครับผมโซโลเออโอนิงาชิมะอีกหนึ่งไอ้เหี้ย เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ยใครได้ยินดีด้วยท่านผู้ชมเอาจริง อุ้ยเศษสี่ร้อยโซโลแม่งยัดแปดสิบได้เล่นได้เลยเนี่ย โบอาอีกหนึ่งโอ้ รหัสแม่งเวอร์จัดนะครับ รหัสแม่งเวอร์จริง ใช้คำว่าจากใจจริงเลยอันเนี้ยอันนี้คือรหัสเนี้ยปั้นได้แบบล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะโอ้ยใครกดกดผิดกดถูกหมดเลยอะ เชื่อใครได้ยินดีด้วยท่านผู้ชมจากใจจริงครับผมนะอันนี้เออใครได้ยินดีด้วยนะครับผมไป อ่าไปครับป๊อปป๊อปอ่าโอเค มาจ้ะ โอ้โหเชี่ยอย่างสุด เอาจริง และรหัสสุดท้ายที่เรากดมานะจ๊ะมีทั้งหมดกี่เพชรด้วยกันครับผมนะ สึกเข้ามาน่าจะสี่พันห้าท่ามากี่ ครับผมนะห้าพันเพชรครับผมโอ้โหสามร้อยบาทห้าพันเพชรสองรหัสเชียร์ได้อีเอ็กหนึ่งด้วย เชี่ยวเหวอเลยหูโรบินยังไม่รับอีกสบายกูล่ะ นี่รับเองละกันหันเข้ามาก็นะครับ วงเข้ามาแล้วก็ตัวละคร ว้าย เศษแม่งพันหกไอสัตว์เอ้ยเครียดเลย ไอ้เหี้ยปั้นเบลร้อยได้ไม่รู้กี่ตัวทีเนี้ย เฮ้ย ท่านผู้ชมครับ ใครได้ไปยิน fucking ดียิ่งกว่ายินดีนะนี่คือยินดีสัสๆเลยนะครับผมซึ่งใครได้เนาะอ่ะตัวละครก็คือมีเป็นเรื่องของหมาบ้าเบลมี่ไม่เท่าไหร่แต่เลลลี่เนี่ยพอปั้นได้เลยตัวนี้เล่นได้แน่นอนนะครับผมโดฟานุ่มอันนี้เฮียจริงตัวนี้โหดจริงอิโชไม่เท่าไหร่จ้ะ นะครับผมนะอุ้ยมีพ่อหนวดขาวครับผมนะคุณพ่อกูรอรอรอมาสเน็กแมนนะครับ รอมาฮอยคิจิมาครับผมนะเออนะครับแฟรงกี้กระโปกโมเน่ไม่เท่าไหร่วอโก้ไม้ไผ่ไม่เท่าไหร่ฟันเดอร์เคนไม่เท่าไหร่นะครับผมนะโอเค อุ้ยแต่รหัสนี้แม่ง ไม่มี X แต่แม่งมีตัวละคร legend นะพูดตรงๆนะครับผมนะมี legend ที่แบบ พอพอจะไปว่าไปวาเล่นกับเขาได้นะครับผมนะเออ โอ้โหไอสัตว์แม่ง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 มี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 เศษพันหกเลยอ่ะเฮีย ห้าสิบนะผมนะเพชรเพชรทะลุโอ้โหเพชรร้อยละเพชรสองร้อยสามร้อยโอ้โหเพชรห้าพันสาม ไอสัตว์ กูเหวอเลยใครได้ยินดีด้วยวัยรุ่น เชี่ยอันนี้ต้องเอายากๆหน่อยพิมพ์รหัสยากๆหน่อยเออ ใครได้บอกหน่อยนะนะครับผมนะ iOS อย่าเข้านะครับผมนะอันนี้ เปิดเข้ามาโอเค เชี่ย สิ่งสำคัญต้องขอขอบคุณมากจากใจจริงครับโดนจบเจอเจอครั้งหน้าครั้งนี้อยากลาก่อนถ้าหากว่าใครสนใจอยากจะสุ่มเป็นเรื่องของรหัสดองเพชรเกม One Piece Bounty Rush สามารถกดลิงก์ด้านล่าง description นี้ได้เลยกับ zombie ขีด rush dot net ขอบคุณมากจากใจจริงครับผมนะที่รับดูจบครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย The Sword.